ค่ะและที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะคือภาพกิจกรรมการแสดงนาฏศิลป์ของน้องๆที่โรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือว่ามจรค่ะซึ่งที่นี่นะคะมจรคือสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะจะมีพิธีสำคัญคือพิธีประสาทปริญญาหรือว่าที่เราเข้าใจกันแบบชาวบ้านก็คือพิธีรับปริญญานะคะถามว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ทางมจรมีมาตรการที่จะควบคุมสกัดกั้นการแพร่ระบาดป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างไรในวันรับปริญญาบ้างรวมถึงเป้าหมายสำคัญของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในการที่จะก้าวสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของโลกด้วยเดี๋ยวประเด็นเหล่านี้วันนี้เราพูดคุยกันนะคะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราสองรูปคนนั่งพูดคุยในรายการค่ะ รูปแรกนะคะคือพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็อีกท่านหนึ่งฆราวาสนะคะท่านในฐานะศิษย์เก่าของสถาบันการศึกษาสงฆ์แห่งนี้ซึ่งจะมองภาพอดีตแล้วก็ปัจจุบันให้เราได้รับชมกันนะคะรองศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตรองอธิการบดีฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์เพื่อสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสวกลับนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีแขกรับเชิญค่ะ
นมัสการครับ สวัสดีครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตพระคุณเจ้าในการจัดพื้นที่เพื่อสะดวกในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับในครั้งนี้นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้ว ก็จะเข้าสู่พิธีประสาทปริญญาบัตรนะฮะของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตอนนี้ถ้าพูดถึงการเตรียมความพร้อมครับ เพราะว่าสถานการณ์อาจจะไม่เหมือนกับหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้การเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของสถานที่ แล้วก็ระบบงานต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในขณะนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เตรียมความพร้อม ในการจัดพิธีประสาทปริญญา สองวันก็คือวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคม แต่ว่าก่อนหน้านี้สามวันก็คือวันที่เก้า
ครับ
ธันวาคมนั้นจะมีการสัมมนาเชิงวิชาการทั้งวัน สามารถติดตามทางทาง ออนไลน์หรือทาง เอ็ม ที ยู ที วี ได้ ส่วนวันที่สิบวันที่สิบเอ็ด สองวันนั้นจะเป็นการซ้อมใหญ่ ก่อนที่จะรับปริญญาจริง ในการจัดพิธีประสาทปริญญาครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อเตรียมความพร้อม ในเรื่องต่างๆในเรื่องสถานที่ซึ่งวันนี้ได้ได้กำหนดให้มีการ Big Cleaning Day
ครับ
ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัยทั้งหมด ทั่วบริเวณพื้นที่ ส่วนการเตรียมการเรื่องอื่นๆก็เตรียมความพร้อมมานานพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องการมาตรการป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า
ครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ได้มีมาตรการมาตั้งแต่มีการแพร่ระบาดตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว แล้วก็มีมาตรการเข้มข้นปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังมีมาตรการเข้มข้น ในส่วนวันพิธีประสาทปริญญาบัตรซึ่งจะมีผู้มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเนี่ยก็มีมาตรการนั่นคือกำหนดให้ส่วนงานซึ่งเป็นวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ได้ได้ซักซ้อมทำความเข้าใจกับผู้ที่จะมาเข้ารับปริญญา แล้วก็ให้มีการคัดกรองมาตั้งแต่เบื้องต้น ก่อนที่จะมา มาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อยซึ่งเป็นสถานที่ประสาทปริญญา
ครับ
ก็เป็นการเช็คข้อมูล การกรองมาเป็นเบื้องต้นพอมาถึงในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะมีมาตรการเข้มข้นตั้งแต่การคัดกรองคนที่จะเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยเรียกว่าทุก ทุกคนที่ทุกรูปคนที่จะเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องผ่านการคัดกรอง
จะเข้ามา ครับ
อันนี้เป็นการคัดกรองภาพรวมทั้งหมด ส่วนผู้จะเข้ารับปริญญาทั้งสองวันที่จะเข้าหอประชุมนั้นก็มีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เรียกว่าคัดกรองเป็นพิเศษแล้วก็ปีนี้จะอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่จะเข้ารับปริญญาเท่านั้นที่จะเข้าในห้องประชุมได้
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในห้องประชุมเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตรการเข้มข้นในการป้องกัน การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังต้องรักษา
ครับ
มาตรการเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
จนถึงพิธีประสาทปริญญาคาดว่าจะมีผู้มาเข้าร่วมหรือมาแสดงความยินดีต่อผู้ที่จะเข้ารับปริญญาเนี่ยเป็นจำนวนมากก็ต้องเตรียมการมาตรการป้องกันเหล่านี้ให้เข้มข้นและก็ให้รอบคอบ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้มีบัณฑิตที่จะเข้ารับประสาทปริญญามากน้อยแค่ไหนคะพระคุณเจ้า
สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะมีผู้ที่จะเข้ารับปริญญาทุกระดับตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงระดับปริญญาเอกเนี่ยจำนวน สามพันหกร้อย รูปคน
ครับ
ตัวเลขกลมๆนะ ก็มากกว่านี้นิดหน่อยเศษๆเป็นจำนวนเป็นบัณฑิตที่เป็นบรรพชิตซะ สองพัน สองพัน กว่ารูปแล้วก็เป็นบัณฑิตคฤหัสถ์เนี่ยประมาณ หนึ่งพั หก ก็รวมแล้วก็ประมาณ สามพันหกร้อย หกร้อย รูปคนทุกระดับชั้น ซึ่งปีนี้ถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
บางปีนั้นเกิน สี่พัน บางปีแตะเกือบ ห้าพัน แต่ว่าปีนี้ก็อาจจะ สถานการณ์การปรับปรุงหลักสูตรในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ผู้ที่ จบปริญญาปริญญาเนี่ยลดน้อยลง แต่ว่าปีต่อๆไปก็อาจจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น
ครับ
สำหรับผู้ที่เข้ารับปริญญาเชิญพร
เห็นว่าพิธีประสาทปริญญาบัตรของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีการมอบให้กับบัณฑิตที่เป็นชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมครับตรงนี้มีความพิเศษหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง
เชิญพร ในในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีสถาบันสมทบซึ่งอยู่ในต่างประเทศ มีมีหกสถาบัน หกเจ็ดสถาบัน ซึ่งปกติแล้วเมื่อจากการศึกษา จบการศึกษาเนี่ยนะก็จะมารวมรับปริญญาในเมืองไทย แต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์อย่างที่ทราบเนี่ยก็งด งดสำหรับบัณฑิตที่จบจากต่างประเทศที่จะมารับในเมืองไทย รวมทั้งที่มหาวิทยาลัยถวายและมอบปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระสงฆ์และก็ นักวิชาการและก็ชาวพุทธที่ ที่เป็นสายสนับสนุนเนี่ยที่จะมาเข้าร่วมพิธีรับปริญญาปีนี้ก็งดด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจัดปริญญาพิธีประสาทปริญญาในปีนี้ก็มีเฉพาะ พระไทย แล้วก็คนไทยที่จะเข้ารับรวมทั้งบัณฑิตที่เป็นเป็นชาวไทยไม่มีไม่มีจากต่างประเทศที่ที่มารับแต่ว่าก็มี มีแนวทางว่าในปีต่อไปถ้าสถานการณ์คลี่คลาย ก็จะนิมนต์หรือเชิญท่านมารับในปีต่อไป หรืออาจจะมี ช่วงวาระพิเศษที่ไปเยี่ยมเยือนประเทศนั้นๆก็อาจจะอัญเชิญปริญญาไปถวายหรือไปมอบให้
ค่ะ
อืม
มีการบอกถึงข้อปฏิบัติในการมาร่วมงานรวมถึงตัวของบัณฑิตเองอย่างไรบ้างคะพระคุณเจ้า
เรื่องนี้ได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจ ตั้งแต่กำหนดให้ส่วนงานต่างๆซึ่งเป็นวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศในประมาณ สี่สิบ แห่ง ให้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจคือซ้อมย่อย เมื่อกำหนดซ้อมย่อยซ้อมย่อยเนี่ยก็กำหนดว่าการปฏิบัติตนของนิสิตจะต้องทำอย่างไรเราทำเป็นวิดีทัศน์เพื่อให้นิสิตได้ปฏิบัติตนในการเข้ารับปริญญาให้มันเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการซักซ้อมทำความเข้าใจมาเป็นเบื้องต้นรวมทั้งแนวทางปฏิบัติตนว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะในสถานการณ์อย่างนี้ก็มีการคัดกรองอย่างที่ว่าแล้ว เพื่อลดความเสี่ยง ความเสี่ยงที่จะอาจจะเกิดขึ้นเมื่อมารวมกันมากๆเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นก็ต้องคัดกรองมาให้เข้มข้น
ครับ
แล้วพอมาถึงในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยก็มีการคัดกรอง ทุกทุกขั้นตอน อันนี้เป็นเป็นมาตรการที่กำหนดไว้
ครับ เห็นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มีการคัดกรองในส่วนของพิธีประสาทปริญญาบัตรขออนุญาตถามอาจารย์ชลวิทย์บ้างในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าด้วยนะฮะเขาบอกว่าพิธีประสาทปริญญาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปเนื่องจากจำนวนคนก็จะเยอะเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วบรรยากาศณตอนนั้นอาจจะย้อนกลับไปหน่อยว่าจะมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
คือคือคือสมัยก่อนเนี่ยผมนี่สามสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ
สมัยก่อนก็ก็ส่วนใหญ่ฆราวาสยังไม่มีนะฮะท่านเจ้าคุณเอ่อก็ก็เป็นไปด้วยมุทิตาจิตเหมือนโยมมายินดีโยมพ่อโยมแม่นะฮะแล้วก็ญาติพี่น้อง
ครับ
ก็ก็เป็นบรรยากาศที่อาจจะแตกต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วไปเพราะว่า ผู้ที่รับเนี่ยเป็นพระแล้วก็
ครับ
หลายคนก็มายินดีในลักษณะแบบมุทิตาจิตมีถวายพวงมาลัยไม่ผมไม่ได้ถวายดอกไม้เหมือนสมัยปัจจุบันเนี่ยนะฮะแต่แต่ปัจจุบันนี้ก็ก็ก็เปลี่ยนแปลงไปไปพอสมควรที่ผมมีโอกาสไปร่วมงานนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ยังเหมือนเดิมคือคือคนจะเยอะมาก
ครับ
เยอะกว่ามหาวิทยาลัยทั่วไปเยอะเพราะว่าพระหนึ่งรูปเนี่ยก็มีมีญาติพี่น้องนะมีคุณพ่อคุณแม่นะฮะรวมไปถึงญาติโยมข้างวัดด้วย
อ๋อ
นี่ความความศรัทธา
ที่ศรัทธา
ศรัทธาของพระเนี่ยนะฮะแล้วก็ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญที่ที่พระท่านวิริยะอุตสาหะเรียน เรียนเรียนจนจบระดับปริญญาตรีพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์บัณฑิตเนี่ย
ครับ
โยมโยมทั้งมายินดีที่ที่ที่มหาจุฬาด้วยแล้วก็บางทีก็มีการฉลองที่วัดด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
นั้นมีก็ก็จะมีฆราวาสส่วนหนึ่งด้วยนะที่ทราบแต่ท่านเจ้าคุณว่าปีนี้ก็ก็จบพอสมควรนะครับนั้นบรรยากาศก็ก็จะเป็นไปลักษณะคล้ายๆกับความแสดงมุทิตาจิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวงมาลัยถวายต่อพระคุณเจ้านะครับการแสดงความยินดีก็จะเป็นลักษณะของของของพระกับฆราวาสนะฮะครับ
ครับ อืม ครับ
อาจารย์ชลวิทย์คะแล้วถ้าพูดถึงคุณลักษณะเด่นของบัณฑิตของทางมจรเนี่ยค่ะในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าเรามองว่าอะไรที่เราได้รับจากการได้หล่อหลอมจากที่นี่แล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นคุณลักษณะเด่นที่ปรากฏในสังคมในยุคปัจจุบันค่ะ
คือถ้าถ้ายังยึดอยู่นะฮะก็จะเป็นที่ผมวางวางไว้เลยแล้วก็เพื่อนๆที่จบในรุ่นเดียวกันแล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ยที่ผ่านมาพบว่าจะมีลักษณะคุณลักษณะห้าประการ หนึ่งความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้ชัดเจนเราได้หล่อหลอมจากอย่างมหาจุฬานี่ถ้าทุจริตก็ก็ลาออกเลยให้ออกไปเลยก็คือคือเรื่องนี้ต้องไม่มีนะครับทุจริตค่าสอบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จิตมุ่งบริการเนี่ยพระเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่จิตจิต service mind อารมณ์ที่จะช่วยคนอื่น mindset เนี่ยนะฮะ service เนี่ยก็อันนี้ได้แน่ๆเนี่ยใครรับเข้าทำงานหรือว่าพระที่ยังเป็นอยู่เนี่ยก็จะช่วยเหลือญาติโยมนะฮะชุมชนข้างวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
งานสำลิดผลเนี่ยนะฮะการทำงานความรับผิดชอบนี่จะสูงมากๆนะครับคุณลักษณะนี้สำคัญเลยนะฮะ แล้วก็จะไม่หยุดยั้งคือการพัฒนาตน นะฮะการพัฒนาตนเองคือ self development เนี่ยของพระเนี่ยเท่าที่เห็นเลยเนี่ยนะฮะทั้งศึกหาลาเพศแล้วอยู่ที่วัดก็จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับแล้วก็อันสำคัญที่สุดคือการตรวจสอบได้ทุกคนตรวจสอบได้ความโปร่งใส สรุปคุณลักษณะห้าประการสั้นๆเนี่ยนะฮะที่ที่จบมหาจุฬาแล้วที่ได้จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยในชีวิตผมเนี่ยก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ความจิตมุ่งบริการ
ครับ
งานสำลิดผล ให้พัฒนาตนแล้วทุกคนตรวจสอบได้นี่เป็นคำคล้องจองให้ชัดเจนนะครับ
อืมนะฮะเป็นคุณสมบัติคุณลักษณะที่สำคัญที่จะบัณฑิตแต่แต่ละคนเนี่ยจะออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ไปทำงานต่อไปในอนาคตใช่ไหม
ฮะ อบายมุขอบายมุขนี่ไม่มีแน่ๆนะฮะไม่มีแน่ๆครับครับ
ไม่มีแน่ๆนะฮะก็จะมีความเคร่งครัดในเรื่องนั้นด้วยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ยพยายามเปิดโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนทุกภาคส่วนเลยนะฮะอาจารย์ในฐานะศิษย์เก่ามองว่าตรงนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ผมว่าข้อดีๆมากนะฮะในสมัยก่อนที่ผมเรียนนั้นก็ก็จะมีข้อจำกัดนะฮะเพราะว่าพื้นที่ยังไม่เป็นถึงพุทธมณฑลนะฮะเป็นที่วัดศรีสุดารามช่วงนั้นก็ก็เริ่มจะมีความคิดว่าทางผู้บริหารเริ่มจะมีความคิดว่าน่าจะมีฆราวาสเรียนด้วยนะครับเปิดหลักสูตรนานาชาติแล้วก็หลักสูตรที่ที่ที่กว้างกว้างกว้างออกไปในการเชื่อมโยงระหว่าง
ค่ะ
หลักสูตรทางโลกกับหลักสูตรทางธรรมผสมผสานกันไปนะครับพอปัจจุบันนี้ผมเห็นแล้วว่าความความเติบโตความก้าวหน้าฆราวาสมาเรียนเองก็เรียนในเรื่องหลักธรรมเรียนในแง่คิดมุมมองหลักสมมติเรียนรัฐศาสตร์ก็เรียนรัฐศาสตร์ในเรื่องของเอาธรรมะเข้าไปใส่นะครับ
ค่ะ
เรียนในเรื่องเรื่องเศรษฐศาสตร์ก็เศรษฐศาสตร์แนวพุทธอย่างเงี้ยฮะนั้นนั้นการที่การที่มหาจุฬาเติบโตไปเนี่ยให้เข้าใจได้เลยครับว่าหลักสูตรอะไรก็ตามทีเนี่ยเชื่อมโยงกับทางโลกและทางธรรมเสมอคนที่จบไปได้หลักคิดหลักธรรมด้วยนะ
ครับ
ค่ะ ทางผู้บริหารล่ะคะมีแนวในการปฏิบัติอย่างไรที่เราจะพัฒนามหาวิทยาลัยของเราให้เป็นไปตามยุคตามสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายสำคัญ มีการกำหนดว่าเราจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลกใช่ไหมคะพระคุณเจ้าคะ
ย้อนไปถึงเรื่องการสถาปนามหาวิทยาลัยนะ ของสมเด็จ รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าสถาปนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยมีพระราชปณิธานว่า ให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง คำว่าพระไตรปิฎกก็คือการศึกษาองค์ความรู้ทางพุทธศาสนาส่วนวิชาชั้นสูงหมายถึง ศาสตร์ร่วมสมัยที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะนำเอาองค์ความรู้ทางพุทธศาสนาไปถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์และที่ต่อจากนั้นก็คือว่าสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ก็หมายความว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นไม่ได้จัดการศึกษาเฉพาะพระเท่านั้นแต่ว่ายังเปิดโอกาสให้คฤหัสถ์ญาติโยมมาศึกษาได้ ตามปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าในช่วงแรกๆอาจจะมีพระเรียนไม่มีคฤหัสถ์มาเรียนแต่ว่าช่วงหลังๆพอมีพรบพรบรับรองวิทยาฐานะรับรองสถานภาพของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีญาติโยมคฤหัสถ์มาเรียนมากขึ้นปัจจุบันนี้ก็ยิ่งมากขึ้นทั้งระดับปริญญาตรีโทเอกมีผู้จบการศึกษาอย่างที่ทราบแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมปัจจุบันนี้มีคฤหัสถ์มาเรียนก็เป็นไปไปตามปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ส่วนแนวทางในการพัฒนาเพื่อจะให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาโลกเนี่ย มันก็เป็นพัฒนาการที่เราเตรียมความพร้อมมาตั้งหลายปีแล้ว
ครับ
เริ่มตั้งแต่การได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมและรัฐบาล ให้เป็นหน่วยงานจัดประชุม นานาชาติโดยเฉพาะวิสาขบูชานานาชาติซึ่งก็ทำให้มหาจุฬาเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับชาวพุทธทั่วโลกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีโอกาสยกระดับการศึกษาไปสู่เป้าหมายคือเป็นมหาวิทยาลัยพุทธโลก เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมเนี่ยมหาวิทยาลัยได้กำหนดในแผนยุทธศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยตั้งแต่แผนระยะที่ ที่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
กำหนดเป้าหมายว่าจะพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาของโลก และพอมาถึงแผนที่สิบสองนี่ก็กำหนดให้ชัดเจนเลยว่า เป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาระดับโลก แล้วก็ได้ต่อยอดไปจนถึง แผนระยะที่สิบสามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยการได้ เตรียมการพัฒนานั้นนอกจากที่กล่าวและเรื่องการประชุมเนี่ย
ครับ
ก็มีการจัดตั้งหน่วยงานเพื่อมารองรับขับเคลื่อนให้มันเป็นรูปธรรมให้มันเป็นตามไปตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด จัดตั้งสถาบันภาษาเพื่อมาพัฒนาบุคลากรของมหาวิทยาลัยให้สามารถเรียนรู้ภาษาที่สามารถสื่อ กับสากลได้อย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอื่นๆศูนย์อาเซียนศึกษาซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อประสานสัมพันธ์กับประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะ
ครับ
ประเทศที่เป็นพุทธศาสนา วิไลพระธรรมทูตซึ่งผลิตพระบัณฑิตพระธรรมทูตเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศ
ครับ
ทั้งในอเมริกายุโรปและประเทศอื่นๆและที่สำคัญที่เป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษาก็คือจัดตั้งวิไลพุทธศาสตร์นานาชาติ หรือ ไอ บี เอส ซี เพื่อเป็นสถานที่รองรับการศึกษาการวิจัยและก็จะต่อยอดให้บรรลุเป้าหมายคือเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาระดับโลก
อืม
นี่คือแนวทาง ส่วนแนวทางที่กำลังจะพัฒนาต่อไปก็คือยกระดับ
ครับ
ยกระดับพันธกิจซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ให้เป็นระดับสากลขึ้น เรื่องการจัดการเรียนการสอนปรับปรุงวิธีการโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบัน สถานการณ์โควิดเนี่ยก็ปรับเป็น New Normal ก็คือการจัดการเรียนการสอนแทนที่จะเรียนเหมือนปกติก็เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์เต็มรูปแบบเรียนผสมระหว่างออนไลน์กับปกติหรือเรียนปกติแต่ว่ายกระดับการจัดการเรียนการสอนให้เข้าสู่ยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้นส่วนพันธกิจอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็
ครับ
ยกระดับเพื่อเพื่อ สนับสนุนการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาโลกเช่นกัน
ครับสำหรับเป้าหมายที่แท้จริงของการเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาระดับโลกนี้เนี่ยถ้าจะพูดให้ประชาชนทางบ้านได้เข้าใจ เป้าหมายของส่วนนี้เนี่ยจะไปช่วยทั้งสังคมสงฆ์และสังคมภายนอกได้ยังไงบ้างครับ
คือเป้าหมายก็คือต้องต้องเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาด้วย เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาการทำวิจัยเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดก็เรียกว่าเป็น เค เอ็ม
ครับ
การการจัดการความรู้ได้ด้วยทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อองค์ความรู้เหล่านี้ เรามีเนี่ยก็สามารถที่จะขยายผล ตอบสนองความต้องการของคณะสงฆ์ซึ่งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์แต่ว่าสถานภาพจริงๆเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนะ
ครับ
สังกัดกระทรวงอว
ค่ะ
อืม
ณปัจจุบัน มีสถานภาพเป็นนิติบุคคล แต่ว่าภาพลักษณ์ก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่เพราะว่าผู้บริหารส่วนใหญ่เป็นเป็นพระสงฆ์นิสิตส่วนใหญ่ก็ยังเป็นพระสงฆ์เพราะฉะนั้นการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคณะสงฆ์นั้นก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือการช่วยพัฒนาศาสนบุคคล
ครับ
เพื่อให้ไปทำหน้าที่เป็นเป็นผู้เผยแผ่พระศาสนา ส่วนที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมชาวโลกเมื่อผลิตบัณฑิตโดยเฉพาะพระสงฆ์ไปมากๆเนี่ยท่านก็ไปทำหน้าที่ ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดพุทธธรรมหรือธรรมทานนั่นแหละ เรียนให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็นำเอาความรู้ไปถ่ายทอดเป็นธรรมทานก็เพื่อประโยชน์ต่อสังคมชาวโลก
ครับ
ทั้งชาวไทยและชาวโลกนี่คือคือเป้าหมายจริงๆว่าเราจะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วมีเป้าหมายต่อยอดเพื่อประโยชน์ต่อสังคมสงฆ์สังคมไทยและสังคมโลกอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ในฐานะชาวพุทธฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ชลวิทย์ในฐานะศิษย์เก่าฟังแล้วน่าจะเห็นพัฒนาการของสถาบันตัวเอง
อืม
น่าจะภูมิใจมากๆเลย อาจารย์คะ เราคาดหวังที่จะเห็นบทบาทของมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้นะคะ ทั้งในบทบาทของสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ปัจจุบันก็มีความก้าวหน้า แล้วก็อย่างที่ท่านเจ้าคุณได้แจ้งให้ทราบว่าเรา ผลิตบัณฑิตไปเป็นพระสงฆ์ ที่มีคุณภาพ ระดับไม่ใช่ระดับชาติระดับสากลนะฮะ นิสิตมหาจุฬาส่วนใหญ่ที่จบนานาชาตินี่ก็จะสื่อสารด้านภาษาอังกฤษได้ดีมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับกว้างขวางของของคนใน ในแวดวง ชาวต่างชาติที่ต้องการเรียนรู้พุทธศาสนานี่
ครับ
นี่ก็คือได้จากมหาจุฬามากเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า คือการแก้ปัญหาสังคมปัจจุบันนี้ที่แก้ด้วยสันติวิธีเนี่ยมหาจุฬาเนี่ย คือ ส่งสัญญาณชัดๆว่าพระที่ออกไปเนี่ยเป็นพระนักพัฒนาเนี่ยสามารถแก้ปัญหากับไปเชื่อมโยงกับสังคมในปัจจุบันได้อย่างมีมีคุณภาพมาก นี่ผมมองว่าอันนี้นี่ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
ในการที่ อยู่ในชนบทก็ได้อยู่ในสังคมก็ได้อยู่สังคมโลกก็ก็ปรับตัวได้หมดนะครับ
อืมนะฮะก็เห็นบทบาทของบัณฑิตจริงๆที่จบมาจากมจรแล้วในฐานะศิษย์เก่าก็มองเห็นด้วยสำหรับการพัฒนาต่างๆที่จะช่วยสร้างสังคมไปในสู่ทิศทางที่ดีขอขออนุญาตอาจารย์ช่วงสุดท้ายที่จะฝากถึงทั้งประชาชนทั่วไปนะครับคณะสงฆ์ที่มองเห็นมจรจากภายนอกว่าเราต้องการอยากให้ทุกทุกฝ่ายเนี่ยมาเข้ามาร่วมมือกันได้ยังไง
อ่า ครับก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยแหละฮะรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณได้เยอะให้กับมหาจุฬาคือคือมหาจุฬาเองยังต้องการการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะฮะในแง่ของเอ่อการ คือคือไม่ว่าจะเป็นทิศทางในแง่ของการสร้างหรือในแง่ของการเสริม
ครับ
พัฒนาการนะครับงบประมาณก็ยังน้อยอยู่เท่าที่ผมเห็นมานะครับนี่นี่อย่างรัฐบาลส่วนญาติโยมเนี่ยก็ก็ศรัทธาอยู่แล้วแหละนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าจะศรัทธาได้เนี่ยก็คือดูแลพระสงฆ์พระสงฆ์ที่นี่ก็หลายรูปที่ที่อยู่ที่นี่เลยนะฮะ จะเป็นเจ้าภาพในการดูแลน้ำปานะอาหารภัตตาหารได้ได้ทุกวันนะฮะติดต่อที่มหาจุฬาได้นะครับในฐานะฆราวาสลูกศิษย์เก่า
อืม ครับ แล้วในมุมมองของอาท่านเจ้าคุณเองอาว่ามองแล้วเนี่ยการที่เราอยู่ตรงนี้เป็นผู้บริหารด้วยนะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงตรงนี้บ้าง
ก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อให้บรรลุเป้าหมายคือเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ เรากำหนดไว้เป็นตรีลักษณ์ก็คือสามลักษณะ หนึ่งก็คือมีความรู้ดี มีความรู้ดี สองมีคุณธรรมและสามนำสังคมสู่สันติสุขได้ อันนี้คือคือการผลิตบัณฑิตมุ่งเป้าหมาย เมื่อบัณฑิตมีคุณภาพอย่างนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงถึงถึงสังคมที่ท่านจะไปทำงานรับใช้สังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมสงฆ์สังคม ของคนทั่วไป ซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยก็ได้รับฝากเรื่องนี้จากท่านรัฐมนตรีนะ
ครับ
รัฐมนตรีทั้งคนเก่าและคนใหม่ว่าทั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งมหาจุฬามหามกุฏเนี่ย จะต้องเป็นเสาหลักในการพัฒนาคน โดยเฉพาะพัฒนาเรื่องจิตใจ ในขณะที่มหาวิทยาลัยอื่นๆจะพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมวิทยาศาสตร์แต่ว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ต้องพัฒนาจิตใจ จิตใจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้อย่างไร นั่นก็หมายความว่าต้องมีคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่ที่เรา ได้ ผลิตบัณฑิตให้มีลักษณะอย่างนั้น
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะบทบาทของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในฐานะมหาวิทยาลัยสงฆ์เสาหลักในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมด้านจิตใจของคนเราแล้วก็การผลิตบัณฑิตซึ่งจะมีพิธีสำคัญคือในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้นะคะกับพิธีประสาทปริญญาบัตรปีนี้จะมีผู้ที่เข้ารับการรับประสาทปริญญาบัตรจำนวนประมาณ สามพันหกร้อย รูปคนภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เข้มข้นด้วยเราจะได้เห็นค่ะว่าบัณฑิตที่จบออกไปจากที่นี่มีคุณลักษณะเด่นนะคะแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมมากมายถือเป็นเรื่องดีๆที่เราได้นำมาพูดคุยในวันนี้วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณแขกรับเชิญนะคะนมัสการกลับขอบพระคุณพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมจรนะคะแล้วก็รวมถึงศิษย์เก่าที่น่าภาคภูมิใจของทางมจรด้วยรองศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตปัจจุบันท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์เพื่อสังคมของมสว
ครับ
นมัสการแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญค่ะ
นมัสการครับ ขอบพระคุณครับ และในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมยังมีสาระดีๆและความรู้มามอบให้ต้องติดตามนะครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหนช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ